สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชมช่องปู่ของย่าพา family นะคะ มาดูบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ
ไปหนัก
ยาพา
อันนี้ก็นั่ง
ปวดขานะคะ นั่งหย่อน นั่งหย่อนอยู่เก้าอี้แล้วแบบขาบวมนะคะ ก็เลยต้องพามานั่งที่ศาลานะคะ ศาลาธิดา เศรษฐีพี่ยูโร ข้างๆร้านกาแฟนี่แหละค่ะพี่ซียาพาไปจังใดเนาะเบะ
อืม
ไปจังใดไข้แน่หรอบ่
เออใครในอยู่
บ่
ฮักก็เว้นไปพูดนี่แหละไปทางหลัง
เออเดี๋ยวเพิ่นเริ่มพิธีบวงสรวงเราค่อยไปอีกอ่าเดี๋ยวเขาจังไปให้มันไข้แน่กว่านี้ก่อน
เรื่องยาฉีดอยู่ ไอ้เรื่องมันอยู่เต็มนั่ง พวก เขาจังว่าเล่าแต่ว่าเขาจัง
อ่า เดี๋ยวเราค่อยไปร่วมพิธีบวงสรวงอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ยังไม่เริ่มนะคะ เอฟ ซี
ยาฉีดไปแล้วมัน
เป็นช่วงพบปะพูดคุยของผู้นำชุมชนอยู่ ยาผ้าคาบวมแล้วเท้าบวมปวดขาปวดเข่านะคะ
ไปข้างในตรงนี้
เบ๊ะทั้งหน้าอันนั้นมาไปข้างหลังพี่ไปข้างหลังดีกว่า ไปไปข้างพี่ทั้งพี่
ข้างหลังเถอะ
พี่ทั้งพี่ อันนั้นมันไปพาข้างหน้าไง
มัน
เข้าห้องน้ำยาพาเข้าห้องน้ำอีกแล้ว พี่น้อง ขาเริ่มดีขึ้นละ ใจสู้มาก เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในงานกันต่อนะคะ
ขออนุญาตนะครับเปิดบทเพลง เราจะไว้
พูนไปทั้งพุ่นไปทั้งแสงไฟพุ่น
ต่อ ยืนไว้อาลัยให้กับนะครับสมเด็จพระเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงไปแล้วนะครับไม่ต้องท่านขอเริ่มพิธี ผมขออนุญาต นะครับเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมีแล้วพร้อมด้วย ภาพนะครับที่แจ้งกับทาง นะครับถ่ายทอดสดไว้นะครับขึ้นมานะครับผม มีความมั่นใจ
สวยมากข้างหัวนี่เบ้
ว่าเราจะทำได้ไหมผมเคยเห็นแต่ในโรงหนัง
เพิ่นเฮ็ดงามงาม
นะครับที่เขาทำกันก่อน นะครับก่อนที่จะฉายหนัง วันนี้นะครับ
เออเออออกไปพุ่น
อยากจะแสดงออกตรงนี้ให้ทุกคนได้มีโอกาสร่วมกัน นะครับบทเพลงสรรเสริญพระบารมีดังขึ้น ขอให้ทุกท่านนะครับยืนทำความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ นะครับ นะครับขอ ขอบคุณมากนะครับขอเชิญนะครับนำพาท่านเข้า ครับลำดับต่อไป ครับขอเรียนเชิญแม่น้อยนิวยอร์กนะครับจุดเทียนครับ บรมครูปี่พาทย์บรรเลงเพลงนั่นเสวย ครับในลำดับต่อไป นะครับ ก็ จะยกหน้าที่นี้ให้กับทางด้านคุณอนุวัฒน์นะครับได้ดำเนินการต่อ
สวยงามมากค่ะ เอฟซี
นะครับไม่ว่าจะเป็นการ
มีจุดเทียนด้วยนะคะเอ็มใหญ่ๆ
ร่ายรำถวาย หรือกระทั่งการแสดงต่างๆนะครับ
อันนี้จะเป็นด้าน ด้านข้าง
ก็ ยกหน้าที่นี้ให้กับคุณอนุวัฒน์ผู้ดำเนินการและช่วงท้ายนะครับผมจะนำขอพรและก็ทำการอัญเชิญเทวดาท่านกลับสู่สวงสวรรค์และจะได้ลาเครื่องสังเวยจะได้แจกจ่ายผลไม้มงคลขนมหวานต่างๆให้ทุกท่านทุกคนที่มาในที่นี้ได้ จับเอาไปรับประทานคนละลูกสอง
เด็กๆก็มาวิ่งเล่นกันนะคะ มาเที่ยวงานกลางคืนเนาะ ผู้ปกครองพามา
นะครับของพระครูนะครับพ่อพานนาทีนะครับที่ นะครับทำพิธีในเบื้องต้นนะครับแล้วก็ท่านได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งตอนท่านนะครับล่ำลานะครับส่ง องค์พ่อปู่แม่ย่าส่งเทวดานะครับกลับสวงสวรรค์
นี่บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะสองทุ่มแล้วนะคะตอนนี้
ครับการแสดงชุดต่อไปเป็นการแสดงไล่ลำบวงสรวง นะครับของ นักเรียน มัธยมบ้านม่วงวิทยาคม นะครับเป็นชุดแรกของวันนี้
เดี๋ยวเราจะไปชมการแสดงกันนะคะ
นะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับ
เกิดเป็นกัลยาวิลาวัณย์ งามวิจิตรพิสทัน ขวัญตา งามพักยิ่งชั้นมหาราช งามวิลาศล้ำนางในพฤกษา งามเนตรยิ่งเนตรในยามามา ราศี งามเกตยิ่งเกตกัลยาณี อันมีในชั้นนฤมิต ทั้งหกห้องฟ้า หามิได้ ด้วย
สวยมาก